สวัสดีครับ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่นะครับ เป็น ISUZU DMAX นะครับ SLX นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี เทอร์โบ เกียร์ธรรมดานะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันเจ็ด นะครับ รถสวยเลยนะครับ สีตัวรถสีสวยเงางามทั้งคันนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ รถบอดี้บางเดิม ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับคันนี้ ตัวจริงสวยมากนะครับ สีสวยๆเลยนะคันนี้ ใต้ท้องสวยนะครับ ชัดซีไม่ผุไม่แดงนะครับ ตัว SLX แล้วนะครับ ภาษีต่อ หกเก้า เรียบร้อย เดี๋ยวผมพามาชมภายในตัวรถกันครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบภายในเบาะหนังนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ มีแตกลายงานนิดหน่อยนะ ตามการใช้งานนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่หน้าเลขไมล์สามแสนสี่นะครับคอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงดังนะครับ เกียร์ธรรมดา เบาะแคปสวยๆเลยนะครับ อ่าแต่ผมพามาชมห้องเครื่องครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบเลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยไม่หยดไม่เยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสีแก้มเดิมไม่เคยทำนะ ท่อเดิมเทอร์โบเดิมนะครับ อี จี อาร์ ยังไม่ได้อุดนะเดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการ remap ปรับจูน เพจเดิมไม่เคยแกะนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลยครับพี่ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ ฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ เกียร์ไม่หลุดคลัตช์ไม่เลื่อนเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกคันนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ สามารถวิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถสดได้นะครับ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเก็บเงินปลายทาง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ